นี่คือเรื่องราวของสองแม่ลูกที่ตั้งใจจะเข้ามาทำงานในไทย แต่กลับโดนหลอกให้มาเป็นแม่บ้านให้กับคุณบุษรา คนรวยที่มีชื่อเสียงในสังคม ภายนอกเหมือนจะเป็นคนดีเจ้าของมูลนิธิดูแลเด็ก แต่ปฏิบัติกับพวกเขาแย่มากเหมือนไม่ใช่คน แบ่งชนชั้นสุดๆ ห้ามแม้แต่ส่งเสียงดัง และที่ยิ่งไปกว่านั้นเขาจะส่งตัวนางเอกไปให้กับพวกคลั่งเด็ก แต่เธอไหวตัวทันหนีรอดมาได้ ส่วนแม่ถูกคิวตุย จนเวลาผ่านไปหลายปี ตอนนี้เธอมีชื่อว่าทิชา ใช้ชีวิตโดยสวมรอยบัตรประชาชนของคนอื่นอยู่ และความตั้งใจสูงสุดของทิชาคือ การที่จะกลับเข้าไปแก้แค้นบ้านนั้นให้ได้ เธอเลยเลือกที่จะวางแผนเข้าหาพัชชัย ลูกชายของคุณบุษราที่อาศัยอยู่ที่อังกฤษและแน่นอนว่าเธอทำสำเร็จด้วยเสน่ห์การวางตัวทุกอย่างถูกต้องหมด พอทั้งคู่ได้ใช้เวลาร่วมกัน ทิชาก็พบว่าพัชชัยไม่ได้ชั่วร้ายเหมือนกับแม่ของเขา และทั้งคู่ก็ดูไม่ค่อยสนิทกันเท่าไหร่ เธอเลยเกิดความลังเลทั้งรักทั้งแค้นเพราะการแก้แค้นมันไม่อนุญาตให้ใครได้ทุกอย่างไปหรอก แต่จะเป็นยังไงถ้าพัชชัยขอเธอแต่งงาน กับโอกาสการแก้แค้นที่อยู่ตรงหน้า นักแสดงเล่นดีมาก เราได้เห็นการสู้ชีวิตของทิชา